ท่านประธานวิปฝ่ายค้านนะครับ จุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์นั้นเป็นขุนพลประชาธิปัตย์ที่ทำงานอย่างหนักนะครับในช่วงการอภิปรายไม่ไว้วางใจครับจนทำให้ข้อมูลข้อเท็จจริงนั้นปรากฏต่อสังคมไทย อย่างชัดเจนนะครับเอาละครับเราฟังท่านจุรินทร์นะครับได้พูดคุยกับพี่น้องนะครับชาวอีสานในวันนี้คงจะมีหลายเรื่องครับที่จะมาพูดคุยให้ท่านได้เข้าใจกันครับ
พี่น้องชาว อีสาน และพี่น้องชาวโคราชที่เคารพรักทั้งหลาย ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ พวงมาลัยจากมิตรรักแฟนเพลงทั้งหลาย หัวข้อที่ได้รับมอบหมายให้มาพูดในวันนี้ ชื่อ ประชานิยม อำนาจนิยม พาชาติล่มจมแน่นอน ผมมีหน้าที่ต้องพูดเรื่องนี้เท่านั้น ถ้าไม่พูดเรื่องนี้วันหลังเดี๋ยวเขาไม่ให้พูด เพราะฉะนั้นพี่น้องจะต้องใช้ความอดทน ในการฟังเรื่องประชานิยม กับอำนาจนิยม ทนได้ไหมครับ ถ้าทนไม่ได้อยู่เฉยๆทนได้ปรบมือครับ เมื่อสักครู่ดอกเตอร์ไตรรงค์สุวรรณคีรีได้พูดไปบ้างแล้ว ผมขอ ต่อภาคสอง ประชานิยมคืออะไร หนึ่ง ประชานิยมก็คือนโยบาย เอาเงินภาษีของคนทั้งประเทศมาลดแลกแจกแถมทางการเมือง สอง ประชานิยม ประชาชนได้ประโยชน์ระยะสั้น แต่ต้องรับกรรมระยะยาว สาม คนที่ได้ประโยชน์ตัวจริง จากประชานิยมคือพรรคการเมืองและนักการเมือง เพราะหนึ่ง เมื่อออกนโยบายประชานิยมได้คะแนน สองเมื่อได้คะแนนชนะเลือกตั้ง และเมื่อชนะเลือกตั้งสามได้อำนาจ อำนาจนิยมคืออะไร อำนาจนิยมก็คือหนึ่ง ทำยังไงก็ได้ขอให้ได้มาซึ่งอำนาจ สอง เมื่อได้อำนาจมาแล้ว ทำยังไงก็ได้ขอให้ได้อยู่ในอำนาจต่อไปนานที่สุดเท่าที่จะทำได้ นี่คืออำนาจนิยม เพื่อ นำไปสู่การผูกขาดและการรวบอำนาจเบ็ดเสร็จกินรวบประเทศไทยเหมือนดอกเตอร์ไตรรงค์พูดเมื่อสักครู่ครับ ปัญหาใหญ่ของประเทศไทยวันนี้คืออะไร ปัญหาใหญ่ของประเทศไทยวันนี้ก็คือประชานิยม กับอำนาจนิยม กำลังสมคบรวมหัวกันทำร้ายประเทศไทยครับ ทำไมผมพูดอย่างนี้ ผมพูดอย่างนี้เพราะที่สุดผลของประชานิยมที่จะเกิดขึ้นกับอำนาจนิยมก็คือหนึ่งจะเกิดการผลาญงบมหาศาล สองทุจริตมโหฬาร สามหนี้ประเทศและประชาชนบานและสี่บ้านเมืองจะลุกเป็นไฟ นี่คือผลของประชานิยมที่จะเกิดขึ้นประชานิยมใกล้ตัวที่สุดวันนี้ขอพูดเรื่องเดียว ซึ่งเป็นผลจากรัฐบาลชุดนี้ ประชานิยมของรัฐบาลชุดนี้ที่น่าห่วงที่สุดและอยู่ใกล้ตัวพี่น้องประชาชนตาดำๆชาวอีสานมากที่สุดก็คือโครงการรับจำนำพืชผลการเกษตรต่างๆ ถ้าจำนำแล้วเกษตรกรขายพืชผลการเกษตรได้ราคา พวกผมไม่ว่าหรอกครับ แต่ข้อเท็จจริงมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น จำนำข้าว พี่น้องทุกคนทราบดี หนึ่งปีที่ผ่านมา ท่านทราบไหมครับ ขาดทุนผลาญงบประมาณไปแล้วเท่าไหร่ ปีเดียว สองแสนสองหมื่น ล้านบาทครับ นี่ผลจากประชานิยมจำนำข้าวและถ้ารับจำนำข้าว เกษตรกรขายข้าวได้อย่างที่โฆษณาชวนเชื่อไว้ หรืออย่างที่โม้ไว้ว่าชาวนาจะขายข้าวได้เกวียนละหมื่นห้าไม่มีปัญหาเลยครับ พวกผมพร้อมสนับสนุนแต่ปรากฏว่าเอาเข้าจริง โฆษณาชาวนาขายข้าวได้เกวียนหมื่นห้ารับจำนำแต่เอาเข้าจริงได้หมื่นเดียวที่เหลือห้าพันไม่รู้ไปอยู่ในท้องใคร ที่สุด ส่งออกข้าว จี ทู จี ก็เลยกลายเป็น จี ทู เจีย และที่สำคัญวันนี้พี่น้องทราบไหมครับเพราะประชานิยมรับจำนำข้าวประเทศไทยเสียแชมป์ส่งออกข้าวโลกแล้วครับ ประเทศไทยเป็นแชมป์ส่งออกข้าวโลกมาสามสิบปีติดต่อกัน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า มาถึง สามสิบห้า สี่สิบห้า ห้าสิบห้า ปีที่แล้วปีที่สามสิบนายกยิ่งลักษณ์พาประเทศไทยไปเสียแชมป์ส่งออกข้าวโลกเป็นครั้งแรกในรอบสามสิบปีครับ นี่คือประชานิยมยิ่งลักษณ์พ่นพิษแพ้แม้กระทั่งอินเดียกับเวียดนาม มันสำปะหลัง พี่น้องชาวอีสานปลูกกันมาก ผลาญงบไปแล้ว สามหมื่น ล้านบาท ปีที่แล้วประกาศว่าจะรับจำนำให้เกษตรกรชาวมันสำปะหลังขายหัวมันได้กิโลละสองบาทเก้าสิบ ปรากฏว่าเอาเข้าจริงขายได้แค่สองบาทยี่สิบเมื่อมกราคมปีที่แล้วและมาถึงมกราคมปีนี้เดือนนี้จากสองบาทยี่สิบเหลือแค่สองบาทครับพี่น้องครับ ยางพาราไม่ได้ปลูกเฉพาะปากใต้บ้านผมแล้วครับ วันนี้ปลูกเลยมาถึงภาคอีสานผลาญงบไปแล้ว สองหมื่นห้าพัน ล้าน วันที่เข้ามาเป็นรัฐบาลบอกว่าจะทำให้ชาวสวนยางขายยางได้อย่างน้อยกิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทวันนี้บริหารประเทศมาหนึ่งปีห้าเดือนยางตกจากโลหนึ่งร้อยยี่สิบเหลือแค่แปดสิบบาทครับ ปาล์มน้ำมัน ปากใต้มีปาล์มน้ำมันเยอะคนปากใต้ก็คงฟังการปราศัยวันนี้อยู่เหมือนกัน รับปากกับเกษตรกรว่าจะให้เกษตรกรขายปาล์มได้โลละสี่บาทสามสิบห้าปรากฏว่ามาวันนี้เกษตรกรชาวสวนปาล์มยังขายปาล์มได้แค่โลละสามบาท ไม่ต้องนับหอมแดงปีที่แล้วผลาญงบจำนำหอมแดงไปปรากฏว่าเน่าหมดภาคอีสานหลายจังหวัดตั้งแต่ศรีสะเกษไล่ไปเรื่อยเจ๊งระเนระนาดแล้วเกษตรกรก็ขายหอมแดงไม่ได้ราคานี่ล่าสุดจังหวัดคุณสาธิตปิโตเตชะ แถวระยองภาคตะวันออกผลไม้ราคาตกอีกแล้วครับ เพราะฉะนั้นภายใต้การบริหารรัฐบาลประชานิยมยิ่งลักษณ์ ราคาพืชผลเกษตรตกทุกตัว แต่ในทางตรงกันข้าม ของแพงขึ้นทุกตัวครับตื่นเช้าขึ้นมาเจอแต่ผีอีแพงมายืนยิ้มหลอกหลอนผมยาวอยู่หน้าบ้าน พูดเป็นอยู่คำเดียว ของแพงเพราะชาวบ้านคิดไปเอง เมื่อสักครู่คุณสาธิตสาธยายราคาสินค้าของแพงให้พี่น้องฟังไปได้นิดหน่อย ปรากฏว่าเกิดมารผจญพอดี มีคนลุกขึ้นมายืนคลี่ผ้าผมตกใจคิดว่าแก้ผ้า ก็เลยขออนุญาตรายงานพี่น้องใหม่ให้เห็นว่าผีอีแพง ที่ออกนโยบายคิดบวกปีนี้มันคิดบวกประชาชนไปเท่าไหร่ น้ำมันเบนซินตะกี้คุณสาธิตบอกไปแล้วขึ้นจากลิตรเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่แต่พี่น้องทราบไหมหนึ่งปีสี่ห้าเดือนที่ผ่านมาตั้งแต่รัฐบาลนี้เข้ามาเป็นรัฐบาลน้ำมันเบนซินกับแก๊สโซฮอลขึ้นไปแล้วกี่ครั้งครับ สี่สิบเก้าครั้งครับ ดีเซลขึ้นไปแล้วสิบเก้าครั้ง เนื้อหมู ตะกี้คุณสาธิตใจดีบอกว่ามกราคมปีที่แล้วโลละหนึ่งร้อยยี่สิบปีนี้หนึ่งร้อยสามสิบคุณสาธิตมาช้าไปนิดหนึ่งเมื่อสักครู่ผมแวะ ตลาดนัดหมูขึ้นไปโลหนึ่งร้อยสี่สิบเรียบร้อยโรงเรียนยิ่งลักษณ์แล้วครับ มะละกอ ต้องเอาเรื่องมะละกอมาพูดที่อีสานเพราะมะละกอคือชีวิตของคนอีสาน ใครกินส้มตำไม่เป็นบ้าง อาการหนักละ มะละกอปีที่แล้วเดือนมกราคมตอนรัฐบาลนี้เข้ามาใหม่ๆกิโลละยี่สิบสองบาทห้าสิบ มาวันนี้ขึ้นไปเป็นกิโลละสามสิบห้าบาทแพงขึ้นไปสิบสองบาทห้าสิบต่อกิโลเกือบหนึ่งเท่าตัวครับ กลายเป็นมะละกอทองคำ คู่กับมะละกอหนักกว่านี้อีกกะหล่ำปลี คนอีสานกินมะละกอกินส้มตำแล้วก็ต้องแกล้มกะหล่ำปลี กะหล่ำปลีปีที่แล้วใครเป็นแม่บ้านคงจำได้โลละสิบหกบาทห้าสิบ มาปีนี้ขึ้นจากสิบหกบาทห้าสิบเป็นสามสิบเจ็ดบาทห้าสิบขึ้นไปโลละยี่สิบเอ็ดบาทแล้วครับ นี่คือผีอีแพง กะหล่ำปลีอาละวาด กล้วย ของกล้วยกล้วย ที่คุณอาคมพูดในสภาเมื่อสองวันที่ผ่านมา กิโลปีที่แล้วยี่สิบแปดบาทห้าสิบ วันนี้ขึ้นจากยี่สิบแปดบาทเป็นสี่สิบสองบาทห้าสิบครับ คนจน รัฐบาลนายกอภิสิทธิ์ ได้ใช้ไฟฟรีเก้าสิบหน่วย จะจ่ายตังก็เมื่อใช้หน่วยที่เก้าสิบเอ็ด แต่มาพอถึงรัฐบาลผีอีแพงลดจากเก้าสิบเอ็ดเหลือห้าสิบหน่วยใครใช้แค่หน่วยห้าสิบเอ็ดต้องเสียเงินแล้วครับค่าไฟ ผลที่เกิดขึ้น จากนโยบายประชานิยม ประเทศและประชาชนจึงมีหนี้สินเพิ่มเติมขึ้น เพราะ ค่าใช้จ่ายเพิ่มแต่รายได้ไม่เพิ่ม ถ้ารายได้เพิ่มก็เพิ่มไม่พอกับค่าใช้จ่ายที่มันแพงสูงขึ้นในที่สุดก็เกิดภาวะหนี้สิน เฉพาะหนี้สินพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศที่เขาเรียกว่าหนี้ครัวเรือน พี่น้องทราบไหมครับกลางปีที่แล้วหนึ่งครัวเรือน พวกเราทุกคนมีหนี้สินแสนสามหมื่นหกพันบาทครับ แต่ปรากฏว่าปีนี้เพิ่มจากแสนสามหมื่นหกพันกลายเป็นสองแสนสี่หมื่นหนึ่งพันเพิ่มขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่คือตัวเลขเฉลี่ยผมไม่บอกพี่น้องก็ไม่ได้สังเกต แปลว่าถ้าปีที่แล้ว พี่น้องมีหนี้สินหนึ่งแสนบาทต่อครัวเรือนปีนี้พี่น้องจะมีหนี้เพิ่มเป็นแสนแปดหมื่นบาทต่อครัวเรือนครับ นี่คือผลงานรัฐบาลยิ่งลักษณ์ ชาวนา ที่คุยกันนักคุยกันหนา บอกว่ามีโครงการรับจำนำชีวิตชาวนาจะดีขึ้นแต่ในทางตรงกันข้ามปรากฏว่าบริหารมาหนึ่งปีหนี้สินชาวนาเพิ่มขึ้น ปีที่แล้วหนี้ชาวนาอยู่ที่ครัวละแสนสามพันบาท มาปีนี้เพิ่มขึ้นเป็นแสนหนึ่งหมื่นสี่พันบาทเพิ่มขึ้นครัวละหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบเอ็ดบาทบวกขึ้นไปร้อยละสิบเอ็ดครับ นี่คือผลจากนโยบายประชานิยม ของรัฐบาลชุดนี้ประเทศไทยล่ะครับ ทั้งประเทศหนี้สาธารณะก็เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นจากเดือนสิงหาคมปีที่แล้วที่ปีห้าสี่ที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์เข้ามาประเทศไทยมีหนี้สาธารณะ สี่จุดสองเจ็ด ล้านล้าน มาเดือนตุลาคมปีที่แล้วขึ้นจาก สี่จุดสองเจ็ด ล้านล้านเป็น ห้าจุดหนึ่งห้า ล้านล้านเพิ่มขึ้นร้อยละ ยี่สิบเอ็ด ครับ เพราะนโยบายประชานิยมผลาญงบประมาณแผ่นดินแล้วก็สร้างปัญหาให้กับประเทศ นี่คือประชานิยมที่เป็นอันตรายอย่างยิ่งอย่างดอกเตอร์ไตรรงค์ได้พูดไปเมื่อสักครู่ แต่แทนที่รัฐบาลจะหยุดยั้งประชานิยม ในทางตรงกันข้าม กลับเดินหน้านโยบายประชานิยมนี่เขาประกาศแล้วรับจำนำเจ๊งเท่าไหร่เท่ากันเดินหน้าต่อชาวนาจะได้หมื่นห้าไม่ได้ช่างมันเพราะ จี ทู เจียได้ ห้าพัน เพราะฉะนั้นนโยบายประชานิยมเดินต่อที่อันตรายที่สุดประชานิยมเดินหน้าคู่กับอำนาจนิยม อำนาจนิยมคืออะไรอำนาจนิยมก็คือเขากำลังเดินหน้าในการที่จะ ผูกขาดรวบอำนาจเบ็ดเสร็จกินรวบประเทศไทยโดยการทำสองเรื่องครับ สองเรื่องที่ว่าคืออะไรครับ เรื่องที่หนึ่งแก้กติกาของประเทศเพื่อจะได้รวบอำนาจเบ็ดเสร็จคือแก้รัฐธรรมนูญ เรื่องที่สอง ออกกฎหมายล้างผิดคนโกงเพื่อจะได้เข้ามามีอำนาจแล้วโกงได้ต่อไปอีกครับ การรวบอำนาจเบ็ดเสร็จที่ว่าเรื่องการแก้กฎหมายล้างผิดคนโกงผมไม่พูดแล้วครับขอพูดสั้นๆอีกนิดเดียวเรื่องการเตรียมการแก้กติกาประเทศเพื่อเดินไปสู่การรวบอำนาจเบ็ดเสร็จ ประเทศไทยปกครองด้วยระบอบอะไรครับพี่น้องครับ ประเทศไทยปกครองด้วยระบอบ ประชาธิปไตย ประชาธิปไตยมีกี่อำนาจ สามอำนาจ หนึ่งอำนาจบริหาร สองอำนาจนิติบัญญัติ สามอำนาจตุลาการ แต่ผมบอกว่ารัฐธรรมนูญปัจจุบันมีอำนาจที่สี่อีกหนึ่งอำนาจคือองค์กรอิสระ เป้าหมายที่เขาต้องการแก้รัฐธรรมนูญ ต้องการแก้กติกาประเทศเพื่ออะไร เพื่อเดินหน้าไปสู่การรวบอำนาจเบ็ดเสร็จทั้งสี่อำนาจครับ พี่น้องต้องฟังนะครับ หนึ่งอำนาจบริหาร เขาได้ไปแล้วเรียบร้อยวันนี้ตั้งรัฐบาลสามร้อยเสียงครับ อยู่ในมือ สองอำนาจนิติบัญญัติคืออะไรคือสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาและรัฐสภาเวลามีการประชุมร่วมวันนี้เขาได้อำนาจนิติบัญญัติไปเรียบร้อยแล้วเพราะเสียงข้างมากอยู่ในมือของเขาครับ ยังเหลืออีกสองอำนาจ คืออำนาจตุลาการและอำนาจขององค์กรอิสระ ตรงนี้แหละครับเป็นที่มาที่เขาต้องแก้กติกาประเทศเพื่อคืบคลานไปสู่การยึดอำนาจอีกสองอำนาจให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดให้ได้ พี่น้องเคยได้ยินใช่ไหมครับ เรื่องอำนาจตุลาการเขาต้องการยุบศาลรัฐธรรมนูญ แล้วมาเปลี่ยนเป็นตุลาการรัฐธรรมนูญ ทำไมเขาต้องการยุบศาลรัฐธรรมนูญเพราะศาลรัฐธรรมนูญเป็นอิสระไม่ฟังฝ่ายบริหารไม่ฟังรัฐบาลเขาตัดสินไปตามตัวบทกฎหมาย เขาจึงต้องการแก้เป็นตุลาการรัฐธรรมนูญย้อนยุคกลับไปเหมือนในอดีต เพราะถ้าเป็นตุลาการรัฐธรรมนูญใครเป็นประธานตุลาการรัฐธรรมนูญพี่น้องทราบไหม ประธานตุลาการรัฐธรรมนูญคือประธานรัฐสภา ประธานรัฐสภาเป็นคนของใครเป็นคนพรรคไหนพี่น้องรู้ดีเพราะฉะนั้นถ้าเปลี่ยนศาลรัฐธรรมนูญเป็นตุลาการรัฐธรรมนูญเมื่อไหร่ก็แปลว่าต่อไปนี้เขาก็กุมอำนาจตุลาการรัฐธรรมนูญได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดอีกหนึ่งอัน ศาลปกครอง ทำไมเขาคิดยุบศาลปกครอง แล้วเอาไปรวมกับศาลยุติธรรมเหมือนเดิม เพราะศาลปกครอง คือศาลที่เปิดโอกาสให้ประชาชนตาดำๆอย่างพวกเรา สามารถที่จะฟ้องร้องฝ่ายบริหาร ฟ้องร้องเจ้าหน้าที่ของรัฐได้ถ้าฝ่ายบริหารรัฐบาลผู้ใช้อำนาจรัฐรังแกประชาชนตาดำๆอย่างพวกเรา ถ้ายกเลิกศาลปกครองได้ก็แปลว่าต่อไปนี้เขาสามารถใช้อำนาจได้ตามอำเภอใจจะกลั่นแกล้งรังแกใช้อำนาจกับประชาชนคนไทยตาดำๆอย่างไรก็ได้เพราะศาลปกครองไม่มีถ้าจะฟ้องต้องไปฟ้องตามกระบวนการศาลยุติธรรมใช้เวลาเท่าไหร่ก็ไม่รู้กระบวนการพิจารณาก็ผิดแผกแตกต่างกันออกไป ที่สำคัญพี่น้องเคยได้ยินใช่ไหมครับ เขาจะเลิกศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เพราะอะไร เพราะศาลนี้แหละครับ ที่เป็นปัญหาใหญ่ให้กับคนพิเศษ เขาต้องการยกเลิกศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองแล้วให้คดีทุจริตทั้งหลายไปขึ้นกับศาลปกติ แปลว่าต่อไปนี้ถ้ายกเลิกศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนักการเมืองคนไหนทุจริตก็ไปขึ้นสามศาลศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกากว่าจะพิพากษาเข็ดไอ้คนโกงตายก่อน และกระบวนการพิจารณาก็ผิดแผกแตกต่างกับศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมือง ถ้าเป็นศาลฎีกานักการเมืองแค่ส่อว่าทุจริตก็ถือว่ามีความผิดได้ครับ แต่ถ้าเป็นศาลยุติธรรมปกติไม่ใช่ศาลยุติธรรมไม่ดีนะครับเพราะกระบวนการพิจารณาไม่เหมือนกันจะต้องมีใบเสร็จรับเงินการโกงชัดเจนเท่านั้น แปลว่าต่อไปนี้ถ้าใครโกงจะต้องมีใบเสร็จข้าพเจ้าได้รับเงินค่าโกงไว้ยี่สิบล้านบาทลงชื่อเป็นหลักฐาน นั่นแหละครับถ้ายกเลิกศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเขาจึงต้องการยกเลิกไงครับต่อไปจะได้โกงง่ายคล่องคอครับ และนี่คือสิ่งที่เขาต้องการคืบคลานไปยึดอำนาจตุลาการเบ็ดเสร็จเด็ดขาดองค์กรอิสระล่ะครับ พี่น้องได้ยินใช่ไหมครับเขามีเป้าหมายแก้รัฐธรรมนูญเพื่อ เปลี่ยนแปลงที่มากกต คือคณะกรรมการการเลือกตั้งกับเปลี่ยนแปลงที่มาของคณะกรรมการปปชที่ป้องกันปราบปรามการทุจริต ปัจจุบันนี้กกตกับปปชเป็นอิสระ มาจากที่ประชุมการคัดเลือกสรรหาที่เป็นอิสระ รัฐบาลสั่งไม่ได้แต่เขาจะแก้ แก้ให้เป็นว่าต่อไปนี้กกตกับปปชจะต้องมาจากการเลือกตั้งของรัฐสภา แล้วใครคือผู้มีเสียงข้างมากในรัฐสภาก็รัฐบาลใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นในที่สุดต่อไปเขาต้องการเอาอำนาจฝ่ายบริหารไปตั้งกกตกับปปช เลือกตั้งเมื่อไหร่ก็โกงเลือกตั้งได้สบายแห่ครับ ทุจริตเมื่อไรก็สั่งปปช.มีมติไม่มีความผิดได้สบายเมื่อนั้น สุดท้ายก็สามารถที่จะรวบอำนาจ กินรวบประเทศไทยได้ทั้งบริหารนิติบัญญัติตุลาการและองค์กรอิสระเรียบร้อยโรงเรียนเหลี่ยมและหวานคอเหลี่ยมหวานคอนกรีด ทั้งหมดที่กับผมกราบเรียนมานี้ก็เพื่อเตือนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ว่าท่านต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ต้องรู้เท่าทันเหลี่ยม และที่สำคัญต้องต่อต้านไม่ตามใจและเห็นไม่เห็นดีเห็นงามกับสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ประชานิยมอำนาจนิยมจึงพาประเทศล่มจมแน่นอนถ้าเรายังปล่อยไว้อย่างนี้ขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ท่านจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ครับประธานวิปฝ่ายค้านครับปรบมือดังๆให้ท่านอีกครั้งครับ